ตอนที่ 395 ระลอกคลื่น Greater Goddess Domain Starlight Realm Sea of จันทร์ทะเลยักษ์เป็นหนึ่งในทะเลไม่กี่แห่งใน Starlight Realm ไม่เพียงเชื่อมต่ออาณาจักรและอาณาจักรต่างๆกว่า10แห่งเท่านั้นแต่ยังเชื่อมโยงกับความว่างเปล่าที่ไม่มีที่สิ้นสุดอีกด้วยสำหรับมหาอำนาจระดับสามัญและระดับสูงที่ต้องการทำการค้าข้ามอาณาจักรพวกเขามักจะส่งเรือบินไปยังทะเลยักษ์ แต่ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาพลังอำนาจต่างๆถูกบังคับให้ปฏิบัติตามข้อจำกัดมากมายในทะเลยักษ์ตัวอย่างเช่นเรือบินลำหนึ่งกำลังหยุดอยู่หน้าประตูขนาดมหึมาและถูกตรวจสอบโดยผู้เล่นระดับ4หลายคน ในขณะเดียวกันบนเรือบินลำนี้เบอร์เซอร์เกออไหลระดับ6ระดับ195ซึ่งดูเหมือนชายวัยกลางคนในวัย50ของเขามีสีหน้าไม่พอใจขณะที่เขามองไปที่ผู้เล่นระดับ140ระดับ4ที่กำลังตรวจสอบเรือไอ้กลุ่มบริษัทไพมนถ้ามันต้องการปิดล้อมประตูโลกก็แค่ทำทำไมผู้เล่นที่ต้องการเข้าสู่ Endless Void ต้องเกี่ยวข้องกับเราด้วยอัศเจรีอัศเจรีเงียบเสียงลงคนของ DY Seal Legion จะได้ยินคุณเคลริกชายระดับ192ระดับ6พูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาหากพวกเขาตัดสินใจโจมตีพวกเราพวกเราจะไม่มีใครรอดชีวิตไปจากที่นี่ช่างเถอะฉันแค่ระบายความคับข้องใจนิดหน่อยเบอร์เซอร์เกอร์ระดับ6กล่าวเมื่อเขาได้ยินการกล่าวถึง DY Seal Legion เขาก็เลือกที่จะพูดเบาๆในทันทีเราแค่ผ่านไปจำเป็นต้องให้เราผ่านการตรวจสอบที่เข้มงวดเช่นนี้หรือไม่มีเรือหลายลำพยายามข้ามที่นี่แต่พวกเขาก็ใช้เวลาไปกับการตรวจสอบเราจะสูญเสียเงินจำนวนมากหากเราส่งของช้าพวกเราทำอะไรได้บ้างเคลริกระดับ6กล่าวไม่พอใจเหมือนกันที่ผู้เล่นระดับ4ตรวจสอบเรือของพวกเขาภายใต้สถานการณ์ปกติเขาสามารถทำลายล้างผู้เล่นระดับ4เหล่านี้ได้ด้วยการโบกมือของเขาถึงตอนนี้เขาไม่กล้าทำเช่นนั้น DY Seal Legion ได้ออกแถลงการณ์แล้วว่าผู้เล่นทุกคนที่เคลื่อนที่ภายในระยะ100,000 หลาของ World Gate จะต้องได้รับการตรวจสอบอย่างเข้มงวดโดยสมาชิกของไปมอนมิฉะนั้นจะถูกปฏิบัติเหมือนเป็นกองกำลังที่ไม่เป็นมิตรมีหลายเส้นทางในทะเลยักษ์ที่นำไปสู่ความว่างเปล่าที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่เส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดนั้นจำเป็นต้องผ่านประตูโลกที่เพิ่งปรากฏขึ้นสำหรับเส้นทางอื่นๆพวกเขาจะเสี่ยงต่อการหลงทางในหมอกของความลึกของทะเลยักษ์หรือถูกทำลายโดยฝูงสัตว์ทะเล แต่คนที่ชื่อว่าแบล็คเฟลมนั้นกล้าหาญมากฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีใครสักคนที่กล้าฆ่าดิราเบอร์เซอร์เกอร์ระดับ6พูดในขณะที่เขามองไปที่ประตูขนาดมหึมาในระยะไกลจากนั้นเขาพูดต่อด้วยท่าทางเห็นอกเห็นใจแต่ด้วยรองผู้บัญชาการวินซิลของ DY Seal Legion ที่คอยปกป้องสถานที่นี้ทั้งแบล็คเฟลมและสมาชิกของพลังที่อยู่เบื้องหลังเขาจะไม่สามารถผ่านสถานที่นี้ไปได้พวกเขาอาจจะติดอยู่ในโลกใบเล็กใบนั้นไปตลอดชีวิตวินซิลเป็นรองผู้บัญชาการของ DY Seal Legion และมีเพียงไม่กี่คนที่อยู่ในระดับ6ที่สามารถเทียบเคียงเขาได้แม้ว่าเบอร์เซอร์เกอร์และเคลริกจะเป็นผู้เล่นระดับ6เหมือนกันแต่พวกเขาคงอยู่ได้ไม่เกิน 2-3 ครั้งในการต่อสู้กับวินซิลไม่จำเป็นต้องพูดผู้เล่นระดับ4และระดับ5จำนวนมากจะมีโอกาสรอดชีวิตที่ต่ำกว่า The World Passage เป็นวิธีเดียวที่เชื่อถือได้ในการเดินทางระหว่างโลกในสถานการณ์ที่ World Passage ถูกปิดกั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้เล่นจะหลบหนีจากโลกโบราณขนาดจิ๋วในขณะเดียวกันเมื่อกองทัพของไปมอนคองโลเมเรตเข้าสู่โลกโบราณขนาดเล็กมันก็เป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่กลุ่มบริษัทในเครือจะกำจัดแบล็คเฟลมและซีโร่วิง ขณะที่เบอร์เซอร์เกอร์ระดับ6และเคลริกระดับ6กำลังสนทนาอยู่นั้นเสียงระเบิดดังมาจากประตูที่อยู่ไกลออกไปทันทีหลังจากนั้นพื้นที่ภายในรัศมี500กิโลเมตรของประตูโลกกลายเป็นรอยแยกแห่งกาลอวกาศและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่ติดอยู่ในรอยแยกก็ถูกทำลายล้าง ซุ่มโจมตีเบอร์เซอร์เกอร์และเคลริกตกอยู่ในความงุนงงขณะที่พวกเขามองไปที่ความแตกแยกของกาลอวกาศในระยะไกล ความแตกแยกของกาลอวกาศเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างเหลือเชื่อใน Goddess Domain แม้แต่ผู้เล่นระดับ6ก็ยังได้รับความเสียหายหนักหากบังเอิญไปสัมผัสในขณะเดียวกันความแตกแยกของอวกาศและเวลาขนาดมหึมากว้าง 1,000 กิโลเมตรเพิ่งเปิดขึ้นต่อหน้าพวกเขา โชคดีที่ความแตกแยกของกาลอวกาศไม่ได้เกิดขึ้นนานเท่าที่ Greater Goddess Domain จะซ่อมแซมอย่างรวดเร็วเมื่อความแตกแยกหายไปผู้เล่นที่อยู่ภายใต้การตรวจสอบของกลุ่ม ไปมอนของโลเมเรตก็ไม่ได้ที่จะอ้าปากค้างไปแล้วผู้เชี่ยวชาญระดับ6ทั้ง100คนที่เฝ้าประตูโลกได้หายไปแม้แต่วินซีรองผู้บัญชาการของ DY Seal Legion ก็หายไปเกิดอะไรขึ้นทุกคนตกตะลึงเมื่อมองดูพื้นที่ว่างที่ช่องว่างระหว่างมิติและเวลาได้ทิ้งไว้เบื้องหลัง ในขณะนี้แม้แต่ประตูโลกก็หายไปนับประสาอะไรกับ DY Seal Legion พื้นที่ว่างเปล่าจนดูไม่ออกว่าเคยมีประตูโลกอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ในขณะเดียวกันหลังจากเงียบไปครู่หนึ่งผู้เล่นหลายคนก็ถ่ายทอดสถานการณ์นี้ไปยังพลังของตนทันที การหายไปของ World Gate ไม่ใช่เรื่องใหญ่อย่างมากที่สุดทุกคนจะรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยอย่างไรก็ตามการเสียชีวิตของผู้เชี่ยวชาญ100หน่วยระดับ6ของ DY Seal Legion และรองผู้บัญชาการวินซิลเป็นข่าวที่น่าตกใจอย่างไม่น่าเชื่อ DY Seal Legion อาจมีสมาชิกไม่มากนักแต่ทุกคนล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับ6ยิ่งกว่านั้นพวกเขาทั้งหมดมีอาวุธและอุปกรณ์ที่สามารถทำให้แม้แต่ผู้บริหารที่มีอำนาจเหนือโลกยังอิจฉาในขณะเดียวกันก็เป็นกำลังสำคัญของกลุ่มบริษัทไพมอนในการรักษาความมั่นคงภายในอาณาเขตของตน ตอนนี้ DY Seal Legion สูญเสียผู้เชี่ยวชาญระดับ 6 ไม่เพียง 100 คนเท่านั้นแต่ยังสูญเสียรองผู้บัญชาการวินซิลด้วยมันจะมีผลกระทบอย่างมากต่อความสามารถของไพมอนคองโลเมเรต จุดในเวลาไม่นานข่าวการสูญเสียของไพมอนคองโลเมเรตก็แพร่กระจายไปทั่วทั้งสตาร์ไลเรียมทำให้ทั้งผู้เล่นและผู้มีอำนาจตกตะลึงแม้แต่กลุ่มบริษัทหลายแห่งของสตาร์ไลเรียมก็ยังตกตะลึงกับข่าวนี้และพวกเขาก็ส่งคนออกไปค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นที่ทะเลยักษ์ในทันทีในเวลาเดียวกันพวกเขายังต้องการทราบว่าเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับ Black Flame หรือไม่ แน่นอนแม้ว่าพลังต่างๆกำลังตรวจสอบว่าเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับ Black Flame หรือไม่แต่ทุกคนในสตาร์ไลเรียมก็รู้คำตอบไม่มากก็น้อย ข่าวของ DY Seal Saint ที่ส่งผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาไปทำลายล้างโลกขนาดเล็กได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งสตาร์ไลเรียมตอนนี้กองทัพที่เขาส่งไปฆ่า Black Flame ถูกทำลายล้างอย่างกระทันหันใครก็ตามที่บอกว่า Black Flame ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คงโกหก อย่างไรก็ตามเมื่อผู้มีอำนาจต่างๆเริ่มทำการสืบสวนพวกเขาก็ได้ทราบข่าวที่น่าตกใจอย่างรวดเร็ว ในบรรดาผู้เล่นที่ไปมอนคองโลเมเรตได้ส่งไปยังโลกโบราณขนาดจิ๋วนั้นกว่า 99% ของพวกเขามีคุณสมบัติในการเข้าสู่โดเมนของพระเจ้าอย่างถาวรส่วนที่เหลือแม้ว่าพวกเขาจะยังมีคุณสมบัติในการเข้าสู่ระบบโดเมนของพระเจ้าแต่ระบบก็บังคับให้พวกเขาออฟไลน์เป็นเวลา2วัน ได้รับการตรวจสอบแล้วแม้ว่าผู้มีอำนาจต่างๆจะพยายามดึงข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้เล่นเหล่านี้แต่พวกเขาก็ไม่ได้ข้อมูลมากนักเนื่องจากกลุ่มบริษัทไปมอนได้ออกคำสั่งปิดปากพวกเขาสามารถหาข้อมูลได้เพียง2ส่วนเท่านั้น ประการแรก Zero Wing ซึ่งเป็นกิลด์ที่อยู่เบื้องหลัง Black Flame มีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดาเมื่อพบว่ากิลด์มีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถปราบปรามไวโอซึ่งเป็นหนึ่งใน10ปราการใหญ่ของกลุ่มไปมอนคองโลเมเรตผู้เชี่ยวชาญในประเด็นนี้ป้องกันการโจมตีระลอกแรกที่กองทัพกลุ่มบริษัทไพมอนเปิดออกด้วยซ้ำประการที่2พระเจ้าโบราณได้ปรากฏตัวขึ้นในทางเดินโลกชั่วขณะหนึ่งพลังต่างๆตั้งทฤษฎีว่า Zero Wing น่าจะมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับรูปลักษณ์ของพระเจ้าโบราณด้วยวิธีนี้ Zero Wing สามารถทำให้กลุ่มบริษัทไปมอนประสบความสูญเสียอย่างหนักในขณะเดียวกันความเงียบของกลุ่มไปมอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำให้ทุกคนสงสัยว่า Zero Wing มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเทพเจ้าโบราณที่เป็นปัญหา จุดในขณะที่ผู้เล่นและพลังของสตาร์ไลเรียมกำลังโกลาหลเด็กสาวผมสั้นสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวอย่างใจจดใจจ่อเข้ามาในห้องประชุมชั้นบนสุดของตึกระฟ้าสูง 3,000 โครงสร้างที่งดงามตั้งอยู่กลางเมืองเหล็กลอยน้ำในมหานครโลกถ้าฉีเฟิงอยู่ในห้องประชุมนี้เขาจะพบว่าหญิงสาวที่ดูกล้าหาญและไม่ธรรมดาคนนี้ค่อนข้างคล้ายกับนกฮูกขาวเมื่อเทียบกับนกฮูกสีขาวในโดเมนของพระเจ้าแล้วหญิงสาวในเสื้อเชิ้ตสีขาวดูเป็นผู้ใหญ่และสง่างามมากกว่าเธอใกล้จะบรรลุมาตรฐานปรมาจารย์ความแข็งแกร่งทางจิตใจระดับ3ดาวแล้ว ขณะนี้มีคนประมาณ10กว่าคนนั่งอยู่ในห้องประชุมหลังจากที่หญิงสาวในเสื้อเชิ้ตสีขาวเข้ามาในห้องเหงื่อเย็นไหลลงมาที่หน้าผากของเธอขณะที่เธอถูกกดดันทางจิตใจจากคนเหล่านี้ นกฮูกขาวเธอน่าจะรู้ว่าทำไมเราถึงเรียกเธอมาที่นี่ใช่ไหมคุณแน่ใจหรือว่ามนุษย์นั้นเท่าเทียมกับเทพเจ้าโบราณตอนที่396สมาชิกของ Zero Wing สตาร์เลคซิตี้สมาคมโดเมนของพระเจ้าภายในห้องบนชั้น 490 หลังจากเสียงเปิดล็อกของกลไกประตูของห้องโดยสารเกมเสมือนจริงในห้องก็เปิดออกอย่างช้าๆทันทีหลังจากนั้นเสียงเตือนของห้องโดยสารก็ดังขึ้นเป็นการเตือนผู้ใช้ว่าปริมาณของ Life Potion ในห้องโดยสารนั้นถึงระดับที่ต่ำมากแล้วและจำเป็นต้องได้รับการเติมใหม่ เมื่อฉีเฟิงก้าวออกจากห้องโดยสารเกมความรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างท่วมท้นห่อหุ้มเขาไว้ทันทีและเขาไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการล้มตัวลงนอนบนเตียงและผลอยหลับไป ใกล้แค่ไหน ฉีเฟิงคิดว่าพระเจ้าโบราณเกือบจะได้ตัวฉันไปแล้วฉลองในใจในขณะที่เขาคว้าขวดยาแห่งชีวิตจากตู้เย็นและดื่มมันถ้าไม่ใช่เพราะ Shadow Incinerator ให้ฉันสร้างตัวตนในอดีตขึ้นมาใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบมิฉะนั้นแม้แต่การหลบหนีก็เป็นไปไม่ได้ อัศเจรี อัศเจรี ฉีเฟิงรู้สึกประหลาดใจอย่างแท้จริงที่การต่อสู้ของเขากับเทพโบราณในชุดขาวได้ก่อให้เกิดกระแสอวกาศในทางเดินโลกซึ่งส่งผลให้ทุกคนถูกบังคับให้ออกจากเกมโดยระบบ โดยส่วนตัวแล้วฉีเฟิงยินดีกับการบังคับให้ log out เพราะนั่นหมายความว่าตัวละครของเขาจะหายไปจากโดเมนของพระเจ้า และเทพเจ้าโบราณก็จะจากไปหลังจากตระหนักว่าไม่มีใครพบเขาเขาจะไม่ต้องต่อสู้เพื่อชีวิตของเขาอีกครั้งเมื่อเขากลับเข้าสู่เกม เมื่อคิดถึงจุดนี้ SHI เฟงรู้สึกดีขึ้นมากเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขาแม้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะเต็มไปด้วยอันตราย แต่ประสิทธิภาพของ Shadow Incinerator นั้นเกินความคาดหมายของเขามาก ทักษะแฟนตาซึมของ Incinerator นั้นยอดเยี่ยมมากเป็นพิเศษไม่เพียงแต่ทำให้เขาสามารถสร้างตัวตนที่อยู่เหนือเขาถึง 2 ระดับเท่านั้น แต่ยังทำให้เขาสามารถสร้างอาวุธและอุปกรณ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบอีกด้วย ถ้าเขาไม่สามารถสร้างอาวุธและอุปกรณ์ที่เขาใช้ในช่วงชีวิตที่แล้ว แม้ว่าเขาจะสามารถสร้างตัวละครระดับ 6 ขึ้นมาใหม่ได้เทพโบราณก็ยังทุบตีเขาแบบฟ้าแลบได้ แน่นอนทักษะที่น่าทึ่งยังมาพร้อมกับราคาที่เหลือเชื่อ การเปิดใช้งานมันทำให้ระดับของเขาลดลงจาก 155 เหลือ 135 ด้วยคำสาปของเทพเจ้าแห่งกาลเวลาที่รบกวนเขา เขาต้องใช้เวลานานพอสมควรในการฟื้นฟูระดับทั้งสองนี้ ไม่แปลกใจเลยที่ Crimson Wing สามารถสังหาร Ancient God ได้ทั้งซ้ายและขวา หาก Shadow Incinerator สามารถแสดงความแข็งแกร่งดังกล่าวได้ด้วยการผนึกสี่อันไว้บนนั้น คงเป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้เล่นระดับ 6 จะใช้เวอร์ชั่นที่ไม่ได้ผนึกเพื่อสังหาร Ancient God เมื่อ SHI เฟงคิดถึงตราประทับทั้งสี่ที่วางอยู่บน Shadow Incinerator เขาก็อดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นเล็กน้อย การปลดผนึกไม่จำเป็นต้องให้เขารวบรวมวัสดุล้ำค่าผนึกทั้งสี่เป็นเพียงผนึกพลังศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องทำคือโจมตีผนึกเหล่านี้ด้วยวัตถุทางจิตปัญหาเดียวก็คือ Divine Missile ทั้งสี่นี้แข็งแกร่งกว่าที่ Shadow Incinerator วางไว้บนตัวเขาก่อนหน้านี้มาก Divine Missile ทั้งสี่นี้ไม่เพียงสร้างอุปสรรคที่ซับซ้อนอย่างเหลือเชื่อบน Shadow Incinerator เท่านั้นแต่ยังมีโหนดจิตที่แข็งแกร่งกว่ามากอีกด้วยในสถานะปัจจุบันของเขา เขาคงไม่มีความหวังที่จะทำลายผนึกพลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่นี้ อย่างไรก็ตามหากเขาใช้พลังของมังกรโบราณเขาสามารถพยายามทำลายผนึกพลังศักดิ์สิทธิ์อันแรกที่ซับซ้อนหลังจากที่เขาไปถึงระดับ 5 อย่างเป็นทางการผนึกแรกนั้นไม่ยากที่จะวิเคราะห์ด้วยความสามารถของเขาในฐานะจอมเวทปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เขาสามารถค้นหาโหนดจิตได้หากมีเวลาเพียงพอตราบเท่าที่เขาสามารถปลดผนึกแรกได้ Shadow Incinerator ควรจะแข็งแกร่งพอที่จะทำให้เขายืนหยัดได้แม้จะต่อสู้กับผู้เล่นระดับ 6 จุดจุดจุดเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงในพริบตาในขณะที่ฉีเฟิงยังคงพักฟื้นจากสภาพจิตใจที่อ่อนแอเขาได้รับข้อความผ่านนาฬิกาควอนตัมข้อความระบุว่าการคัดเลือกกองพันแห่งทะเลสาบสตาร์ได้สรุปอย่างเป็นทางการแล้วพร้อมกันนี้ยังได้ประกาศรายชื่อผู้เข้าร่วม 1,000 อันดับแรกอีกด้วย เมื่อมีการประกาศรายชื่อผู้คัดเลือกหลายคนใน Star Lake City ก็ไม่ได้ที่จะสับสน ตรงกันข้ามกับความคาดหวังของทุกคน SHI เฟงยังคงเป็นที่หนึ่งในทางกลับกันเจนเทิลสโนซึ่งเคยอยู่ในอันดับที่ 10 ในการคัดเลือกได้ตกลงมาอยู่ที่ 17 อย่างไรก็ตาม SHI เฟงไม่แปลกใจกับผลลัพธ์นี้ SHI เฟงได้บอกเจนเทิลสโนและฮิดเดนโซมานานแล้วว่าตราบเท่าที่พวกเขาสามารถเข้าสู่ 100 อันดับแรกของการคัดเลือกได้พวกเขาจะกลายเป็นผู้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการใน Star Lake Legion การทำคะแนนให้สูงขึ้นในการคัดเลือกจะทำให้เขาดึงดูดความสนใจจากกลุ่มระดับสูงของ Star Lake Legion ได้มากขึ้นเท่านั้นผลประโยชน์ที่พวกเขาได้รับจากกองทัพจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆ เห็นได้ชัดว่าเจนเทิลสโนและฮิดเดนโซไม่ใส่ใจที่จะทดสอบตัวเองอีกต่อไปหลังจากการทดสอบครั้งแรกพวกเขากลับเลือกที่จะมุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่การพัฒนาตนเอง ไม่ต้องพูดถึงเจนเทิลสโนและฮิดเดนโซกำลังดำเนินการทดสอบ Void Sense ดังนั้นนั่นจึงเป็นเหตุผลมากกว่าที่พวกเขาจะไม่ปล่อยให้ตัวเองวอกแวก คลาส Void Sense นั้นพิเศษแม้ในช่วงชีวิตที่แล้วของเขาจะถึงจุดสูงสุด SHI เฟงก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหนีหากเขาเจอ Void Sense ที่ไม่เป็นมิตรในความว่างเปล่ามิฉะนั้นมันจะเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่เขาจะทรุดโทรมและถูกฆ่าตาย หากไม่มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์มันเป็นไปไม่ได้เลยที่วิสุทธิชนที่ไม่ใช่วอยจะฆ่าวิสุทธิชนวอยที่มีระดับเดียวกันในวอย ได้รับการตรวจสอบแล้ว แต่สตาร์เลคลีเจียนไม่รีบร้อนไปหน่อยเหรอ การคัดเลือกเพิ่งสิ้นสุดลงแต่กำลังพยายามทดสอบผู้เข้าร่วมที่มีคุณสมบัติทั้งหมดโดยไม่ให้เวลาใครพัก SSI เฟงไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้เมื่อเขาเห็นประกาศคำเชิญของสตาร์เลคลีเจียน ความสามารถในการเข้าร่วมสตาร์เลคลีเจียนในไม่ช้าถือเป็นข่าวดีสำหรับเขาท้ายที่สุดเขาจะได้รับที่พักฟรีในสมาคมโดเมนแห่งเทพเป็นเวลา1เดือนเท่านั้น และเขาสงสัยว่าเขาจะหาห้องในสมาคมให้ตัวเองได้หลังจากผ่านไป1เดือน นอกจากนี้เขายังต้องจ่ายคะแนนสมทบหากต้องการอยู่ในเมืองต่อไปนอกเหนือจากเดือนแรกหลังจากที่เขาเข้าสู่เกรเตอร์เวิลด์เขาจะถูกเนรเทศออกจากเมืองหากเขาไม่สามารถจ่ายคะแนนสะสมให้กับสตาร์เลคซิตี้ได้เพียงพอในเดือนต่อๆไปนี่เป็นกฎที่แม้แต่ผู้บัญชาการของสตาร์เลคลีเจียนยังต้องปฏิบัติตาม อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ไม่ใช่ปรมาจารย์ด้านความแข็งแกร่งทางจิตใจ การได้รับคะแนนสนับสนุนในเมืองนั้นเป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างเหลือเชื่อหลายคนไม่สามารถทำตามโควต้ารายเดือนได้แม้ว่าพวกเขาจะทำงานตลอด 24 ชั่วโมงทุกวันก็ตาม เนื่องจากทุกเมืองสามารถรองรับประชากรได้จำกัดถึงกระนั้น ผู้คนนับไม่ถ้วนก็มาถึงโลกที่ยิ่งใหญ่กว่าจากโลกคู่ขนานต่างๆทุกวันเป็นผลให้ทุกเมืองสามารถจัดหาคะแนนสมทบได้ในจำนวนจำกัดทุกวัน และผู้ที่ต้องการอยู่ในเมืองจะต้องต่อสู้เพื่อคะแนนเหล่านี้ ที่แย่กว่านั้นคะแนนส่วนใหญ่ของเมืองจะอยู่ในมือของครอบครัวและองค์กรที่มีอำนาจของเมืองถ้าคนคนหนึ่งไม่ได้เข้าร่วมในครอบครัวหรือองค์กรที่มีอำนาจเหล่านี้ พวกเขาจะมีความยากลำบากมากขึ้นในการได้รับคะแนนสะสม อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องที่แตกต่างออกไปเมื่อบุคคลหนึ่งกลายเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการของสตาร์เลคลีเจียนผู้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการของลีเจียนจะมีวิธีมากมายในการรับคะแนนสนับสนุนกองพันจะมอบคะแนนสมทบให้กับผู้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการเป็นจำนวนคงที่ทุกเดือนและผู้เข้าร่วมต้องการเพียงได้รับคะแนนสมทบจำนวนเล็กน้อยเพื่อจ่ายเงินช่วยเหลือที่อยู่อาศัยรายเดือน หลังจากที่ SSI เฟงอ่านข้อความของสตาร์เลคลีเจียนเสร็จแล้วเขาก็ล้างตัวและลากร่างกายที่เหนื่อยล้าไปที่ศูนย์ฝึกสตาร์เลค ตอนที่ 397 ผู้มาใหม่และทหารผ่านศึกสตาร์เลคซิตี้ศูนย์ฝึกอบรมสตาร์เลคเมื่อ SSI เฟงมาถึงนอกศูนย์ฝึกอบรมด้วยรถยนต์ทางเข้าก็แออัดไปด้วยผู้คนในบรรดาคนเหล่านี้บางคนเป็นเพื่อนและครอบครัวของผู้ที่ผ่านการคัดเลือกในขณะที่บางคนเป็นผู้เข้าร่วมสำรองของสตาร์เลคลีเจียนและเป็นสมาชิกของตระกูลที่ทรงพลังต่างๆของสตาร์เลคซิตี้ SSI เฟงไม่ได้คิดมากกับฉากนี้และเพียงแค่บีบฝูงชน ทุกกองทหารของเมืองจะรับสมัครสมาชิกปีละครั้งเท่านั้นและวันรับสมัครจะเป็นวันที่คึกคักที่สุดของปีสำหรับเมืองหนึ่งๆคงเป็นวันที่ชะตากรรมของใครหลายคนต้องเปลี่ยนไปเช่นกัน อัศเจรีอัศเจรี นอกเหนือจากผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจากกองทหารของเมืองแล้ว ผู้เข้าร่วมกองกำลังสำรองของเมืองและสมาชิกของตระกูลที่มีอำนาจต่างๆของเมืองก็จะให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดกับการเกณฑ์ทหารประจำปีนี้อาจกล่าวได้ว่ากลุ่มหลังกังวลเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารประจำปีของเมืองมากกว่า เป็นความจริงที่ผู้ที่สามารถเข้าสู่ 1,000 อันดับแรกของกองทหารของเมืองได้จะรับประกันตำแหน่งในกองทหารของเมืองอย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าสมาชิกทุกคนในกองทัพเมืองจะมีตำแหน่งเท่าเทียมกัน เมื่อเข้าร่วมกองทัพเมืองอันดับแรกและสำคัญที่สุดบุคคลจะถูกจัดเข้าเป็นหนึ่งในสองกลุ่มหลักผู้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการและผู้เข้าร่วมสำรอง จากผู้ผ่านการคัดเลือก 1,000 คอควายนอหนู 100 อันดับแรกจะได้เป็นผู้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการ ส่วนอีก 900 คนที่เหลือจะได้เป็นผู้เข้าร่วมสำรอง ต่อจากนั้นกองทัพเมืองถูกแบ่งออกเป็น 3 ระดับของผู้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการ และแต่ละระดับจะมีกลุ่มการรบจำนวนมากกลุ่มการต่อสู้ทุกกลุ่มจะได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างจากกองทหารในเมืองตามความสำคัญของพวกเขา กลุ่มต่อสู้เอสได้รับการปฏิบัติที่ดีที่สุดในกองทัพซึ่งแสดงให้เห็นในคะแนนสมทบที่พวกเขาได้รับในแต่ละเดือนแม้ว่าจะไม่ทำอะไรเลย สมาชิกกลุ่มเอสแบทเทิลสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือที่อยู่อาศัยรายเดือนและมีคะแนนส่วนเกินที่พวกเขาสามารถใช้เพื่อแลกเปลี่ยนกับทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดของเมือง ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดของเมืองคือสิ่งของที่องค์กรต่างๆต้องการอย่างมาก ตัวอย่างของทรัพยากรที่จำกัดเหล่านี้คือสตาร์ดิวสตาร์ดิวเพียงหยดเดียวสามารถปรับปรุงระบบการตอบสนองทางประสาทของผู้ใช้ได้อย่างมากและทำให้ผู้ใช้ฟื้นคืนความเป็นหนุ่มสาวได้ถึง 50 ปีหากมีคนดื่มสตาร์ดิว1หยดทุกปีความแข็งแกร่งทางจิตใจของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นจากมาตรฐานต้นแบบความแข็งแกร่งทางจิตระดับ1ดาวเป็นมาตรฐานปรมาจารย์ความแข็งแกร่งทางจิตระดับ1ดาวโดยธรรมชาติภายใน 3-5 ปี แม้ว่าคนคนหนึ่งจะกลายเป็นปรมาจารย์ด้านความแข็งแกร่งทางจิตใจ การบริโภคสตาร์ดิวยังสามารถเร่งการพัฒนาความแข็งแกร่งทางจิตใจของพวกเขา ทำให้พวกเขาไปถึงมาตรฐานปรมาจารย์ด้านความแข็งแกร่งทางจิตระดับ 3 ดาวได้เร็วกว่ามากสิ่งนี้จะทำให้พวกเขามีโอกาสที่ดีกว่าในการก้าวข้ามอาณาจักรปรมาจารย์ นอกจากนี้สตาร์ดิวยังช่วยให้ปรมาจารย์ด้านความแข็งแกร่งทางจิตใจคงความเยาว์วัยได้ดีขึ้นโดยปกติแล้วปรมาจารย์ด้านความแข็งแกร่งทางจิตจะมีโอกาสเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลยที่จะก้าวข้ามขอบเขตปรมาจารย์ที่มีอายุเกิน 100 ปีอย่างไรก็ตามหากปรมาจารย์ด้านความแข็งแกร่งทางจิตใจบริโภคสตาร์ดิวเป็นประจำพวกเขาสามารถขยายเวลาจำกัดนี้เป็น 150 ปี โชคไม่ดีเนื่องจากกลุ่มบริษัทต่างๆผูกขาดเทคโนโลยีในการผลิตสตาร์ดิวเมืองต่างๆจึงจำเป็นต้องพยายามอย่างมากเพื่อแลกกับเงินจำนวนเล็กน้อยดังนั้นเมืองส่วนใหญ่จึงทำได้เพียงแค่จัดสรรสตาร์ดิวให้กับสมาชิกของกองทัพเมืองของตนเท่านั้นนอกจากนี้มันจะมีราคา1 ล้านแต้มต่อหยดของสตาร์ดิว เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าพลเรือนโดยเฉลี่ยที่อาศัยอยู่ในชานเมืองของสตาร์เลคซิตี้จำเป็นต้องจ่ายค่าที่พักรายเดือนเพียง 1,000 คะแนนเท่านั้นแม้แต่ผู้ที่อาศัยอยู่ในใจกลางเมืองก็ต้องจ่ายเพียง 3,000 คะแนนต่อเดือน ในขณะเดียวกันผู้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการโดยเฉลี่ยในสตาร์เลคลีเจียนจะได้รับคะแนนสนับสนุนเพียง 2,000 คะแนนต่อเดือนหากพวกเขาไม่ได้เข้าร่วมการรบในเมืองใดๆหากพวกเขาเสร็จสิ้นภารกิจสำหรับกองทัพเมืองพวกเขาจะได้รับคะแนนสนับสนุนประมาณ 100 คะแนนต่อค่าคอมมิชชั่นดังนั้นจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการทั่วไปจะแลกเปลี่ยนสตาร์ดิว1หยด มีเพียงการเข้าร่วมกลุ่มการต่อสู้ของเอสและเข้าร่วมการต่อสู้ทุกเมืองเท่านั้นที่คนคนหนึ่งจะมีความหวังที่จะแลกเปลี่ยนสตาร์ดิว1หยดเมื่อพวกเขาอายุครบ 50 ปี ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่จะเข้าร่วมกลุ่มการต่อสู้ของเอสเมื่อเข้าร่วมสตาร์เลคลีเจียน ในสตาร์เลคลีเจียนแต่ละกลุ่มการรบสามารถมีสมาชิกได้สูงสุด 50 คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแต่ละกลุ่มการรบสามารถมีทหารประจำการได้สูงสุด 20 นายและกำลังสำรอง 30 นายทหารประจำการของแต่ละกลุ่มการรบมักจะเป็นผู้ที่เข้าร่วมในการรบในเมืองและทหารประจำการที่เข้ามาแทนที่ก็จะเข้ามาแทนที่ทหารประจำการหากเกิดไม่ได้ประจำการ เนื่องจากมีเพียงผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 50 ปีเท่านั้นที่สามารถอยู่ในกองทหารประจำเมืองได้จึงมีคนถอนตัวจากกองพันสตาร์เล็กทุกปีซึ่งหมายความว่าช่องว่างจะมีให้ในกลุ่มการรบต่างๆทุกปี แม้ว่าข้อกำหนดขั้นต่ำในการเข้าร่วมกลุ่มการรบคือการเป็นผู้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการแต่ผู้เข้าร่วมสำรองสามารถลองเลือกช่องที่ว่างเหล่านี้ได้ท้ายที่สุดแล้วการคัดเลือกของสตาร์เล็กลีเจียนจะนำผู้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการเพียง100 คนในแต่ละปีเท่านั้นอย่างไรก็ตามสตาร์เล็กลีเจียนมีกลุ่มต่อสู้เกือบ200 กลุ่มกระจายอยู่ทั่วทั้ง3ระดับดังนั้น ตราบใดที่ผู้เข้าร่วมสำรองสามารถผ่านการทดสอบขั้นพื้นฐานสำหรับผู้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการพวกเขาจะได้รับการเลื่อนขั้นเป็นผู้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการและมีคุณสมบัติในการเข้าร่วมกลุ่มการรบ อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆแตกต่างกันเล็กน้อยสำหรับกลุ่มการต่อสู้ของเอสซึ่งแตกต่างจากกลุ่มการรบทั่วไปที่นำโดยปรมาจารย์ความแข็งแกร่งทางจิตระดับ2ดาวกลุ่มการรบของเอสในสตาร์เล็กลีเจียนนั้นนำโดยรองผู้บัญชาการของกองทัพนอกจากนี้กลุ่มเอสแบทเทิลยังรับสมาชิกเพียง30คนแทนที่จะเป็น50คนเพื่อรวบรวมทรัพยากร ในขณะเดียวกันวิธีที่ผู้มาใหม่สามารถเข้าร่วมกลุ่มการต่อสู้ของเอสได้โดยการเอาชนะ1ใน3ของสมาชิกทดแทนที่มีผลงานแย่ที่สุดของกลุ่มการต่อสู้ของเอส แน่นอนทหารผ่านศึกของกลุ่มต่อสู้เอสจะต้องจำกัดความแข็งแกร่งของพวกเขาดังนั้นผู้มาใหม่จะมีโอกาสชนะไม่มากก็น้อย อย่างไรก็ตามโอกาสนี้ยังคงต้องขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของผู้เข้าร่วมที่ทำผลงานได้แย่ที่สุด3คนหากสมาชิกที่มีผลงานแย่ที่สุด3คนของกลุ่มต่อสู้เอสแข็งแกร่งเกินไปผู้มาใหม่จะต้องเลือกกลุ่มต่อสู้เอสอื่นหรือกลุ่มต่อสู้ปกติท้ายที่สุดผู้เข้าร่วมทุกคนมีโอกาสท้าทายเพียง3ครั้งในแต่ละปีหากพวกเขาล้มเหลวทั้ง3ครั้งพวกเขาจะไม่สามารถเข้าร่วมกลุ่มการต่อสู้ได้อีกต่อไปในช่วงที่เหลือของปีและพวกเขาจะสูญเสียโอกาสที่จะได้รับคะแนนสนับสนุนจำนวนมากจากการสู้รบในเมือง จุดเมื่อ SSI เฟงมาถึงชั้นบนสุดของศูนย์ฝึกอบรมเขาก็มาถึงเวทีที่กว้างขวางซึ่งสามารถรองรับผู้คนได้100,000 คน ปัจจุบันมีผู้คนมากกว่า 20,000 คนเบียดเสียดกันอยู่กลางเวทีและทุกคนเป็นสมาชิกของสตาร์เล็กลีเจียนนอกเหนือจาก 1,000 คนที่ผ่านการคัดเลือกในปีนี้สมาชิกสตาร์เล็กลีเจียนที่เหลือเหล่านี้เป็นผู้เข้าร่วมสำรองจากปีที่แล้วหรืออดีตผู้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการที่ถูกกำจัดออกจากกลุ่มการรบเก่าของพวกเขา แตกต่างจากผู้เข้าร่วมที่มาใหม่ ผู้เข้าร่วมที่มีประสบการณ์เหล่านี้มีสายตาที่ไม่เป็นมิตรซึ่งปลูกฝังความกลัวให้กับผู้มาใหม่หลายคนยิ่งไปกว่านั้น ทหารผ่านศึกเหล่านี้หลายคนได้บรรลุถึงมาตรฐานปรมาจารย์ความแข็งแกร่งทางจิตระดับหนึ่งดาวแล้ว และการปรากฏตัวของพวกเขาทำให้ผู้มาใหม่ที่อยู่รอบตัวพวกเขารู้สึกไม่สบายใจ หลังจากมาถึงที่เกิดเหตุได้ไม่นาน SI เฟงก็รวมกลุ่มกับเจนเทิลสโนและฮิดเดนโซได้สำเร็จ ในเวลานี้เจนเทิลสโนสวมชุดสีขาวในขณะที่ฮิดเดนโซสวมชุดสีดำอย่างไรก็ตามในขณะที่เจนเทิลสโนสวมชุดกีฬาที่เผยให้เห็นผิวหนังน้อยมากชุดของฮิดเดนโซประกอบด้วยเสื้อเชิ้ตแขนสั้นและกางเกงขาสั้นเมื่อทั้งสองยืนอยู่คู่กันก็เหมือนดวงอาทิตย์ในความมืดผู้เข้าร่วมหลายคนในเวทีอดไม่ได้ที่จะหลงใหลในความงามและอารมณ์ของพวกเขา คุณไม่เป็นไรหัวหน้ากิน เจนเทิลสโนถามอย่างเป็นกังวลเมื่อเห็นใบหน้าซีดเซียวของ SI เฟงฉันได้ยินมาว่าคุณและผู้การลอร่าทำให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ในขณะที่เราอยู่ในการพิจารณาคดีไม่เพียงแต่พระเจ้าโบราณจะปรากฏตัวเท่านั้นแต่ระบบยังบังคับให้พวกเราที่อยู่ในพื้นที่ทดลองต้องออฟไลน์ด้วยฮิดเดนโซยังมองไปที่ SI เฟงด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นการต่อสู้แบบใดที่เกิดขึ้นบนเกาะลอยน้ำเพื่อให้ระบบบังคับให้ผู้เล่นออกจากเกม เป็นที่ทราบกันดีว่าแม้แต่ผู้ที่ท้าทายการทดลองของ Voice Legacy ก็ไม่รอด ไม่ต้องกังวล ฉันแค่ใช้จ่ายเกินตัวเล็กน้อย ทางจิตใจฉันจะสบายดีหลังจากพักผ่อนไม่กี่วัน ฉีเฟิงโบกมือ สถานการณ์ภายนอกได้รับการจัดการแล้ว ดังนั้นเพียงแค่มุ่งเน้นไปที่การพิจารณาคดีและออกมาเมื่อคุณทำเสร็จแล้ว ได้รับการตรวจสอบแล้ว ในขณะที่ SI เฟงและเจนเทิลสโนกำลังคุยกันผู้เข้าร่วมที่มีประสบการณ์หลายคนในบริเวณใกล้เคียงสามารถหัวเราะและพูดคุยกันได้ อันดับหนึ่งของปีนี้ดูไม่ค่อยดีนักไม่เพียงแต่เขาเกือบจะอายุเท่ากันกับฉันเท่านั้น แต่เขายังเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญความแข็งแกร่งทางจิตระดับ2ดาวอีกด้วย ชายผู้มีกล้ามเนื้อในวัย30ต้นๆกล่าวขณะที่เขามองไปที่ฉีเฟิงน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความดูถูกแม้จะอายุมาก ชายกล้ามโตก็เป็นปรมาจารย์ความแข็งแกร่งทางจิตใจระดับหนึ่งดาวแล้ว โชคดีแค่ไหนที่เขาได้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการด้วยมาตรฐานที่ต่ำเช่นนี้ ถ้าฉันรู้ว่าการคัดเลือกในปีนี้จะง่ายขนาดนั้น ฉันคงรออีก2ปีก่อนที่จะลองกองทหารในเมือง ยืนถัดจากชายที่มีกล้ามเนื้อชายหนุ่มผู้ซึ่งคล้ายกับปรมาจารย์ความแข็งแกร่งทางจิตใจระดับหนึ่งดาว พยักหน้าและหัวเราะและพูดว่าฉันรู้ใช่ไหมมาตรฐานน้องใหม่ปีนี้แย่มากพวกเขาจะกลายเป็นผู้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการโดยไม่ต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันใดๆแต่นี่เป็นจุดสิ้นสุดของโชคของพวกเขาพวกเขาจะได้เรียนรู้ว่าความจริงที่โหดร้ายเป็นอย่างไรในอีกสักครู่การหยอกเย้าของผู้เข้าร่วมรุ่นเก่าสองคนทำให้ผู้เข้าร่วมหน้าใหม่หลายคนในบริเวณใกล้เคียงหงุดหงิดอย่างไรก็ตามไม่มีอะไรที่ผู้มาใหม่เหล่านี้สามารถพูดหักล้างทหารผ่านศึกเหล่านี้ได้ ช่องว่างระหว่างปรมาจารย์ความแข็งแกร่งทางจิตและปรมาจารย์ความแข็งแกร่งทางจิตใจนั้นกว้างเกินไปการกดขี่ทางจิตใจของปรมาจารย์ความแข็งแกร่งทางจิตใจระดับหนึ่งดาวเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะแทรกแซงความสามารถของปรมาจารย์ความแข็งแกร่งทางจิตใจระดับ3ดาวในการควบคุมร่างกายของพวกเขา โชคดีที่พวกเขาจะแข่งขันกันผ่านการต่อสู้เสมือนจริงเท่านั้นความแตกต่างในความแข็งแกร่งทางจิตใจของพวกเขาจะสะท้อนให้เห็นในอาวุธและอุปกรณ์เท่านั้น ในขณะที่ปรมาจารย์ความแข็งแกร่งทางจิตระดับ1ดาวสามารถแสดงรายการชิ้นส่วนระดับตำนานได้สูงสุด6รายการและรายการระดับตำนาน1รายการซึ่งมากกว่ารายการระดับตำนานแบบแยกส่วน4รายการที่นักปราชญ์ระดับ3ดาวสามารถแสดงได้แต่ความแตกต่างในมาตรฐานอุปกรณ์นั้นไม่ใช่ท่วมท้นยังคงเป็นไปได้ที่จะชดเชยความแตกต่างนี้โดยใช้มาตรฐานการต่อสู้ ไม่ต้องพูดถึงไม่ใช่ว่าปรมาจารย์ความแข็งแกร่งทางจิตระดับ1ดาวทุกคนจะต้องแสดงรายการชิ้นส่วนในตำนาน6ชิ้นนับประสาอะไรกับรายการระดับตำนาน ในขณะที่ผู้เข้าร่วมในเวทีกำลังคุยกันอยู่มีกลุ่มคนมาถึงชั้น2ของเวทีกลุ่มนี้นำโดยผู้หญิงที่มีรูปลักษณ์ที่ดุร้ายแต่น่าทึ่งและตามมาด้วยผู้หญิงคนนี้อีกประมาณ10กว่าคนในบรรดาคนที่ติดตามผู้หญิงคนนั้นทุกคนเป็นรองผู้บัญชาการของสตาร์เลกลีเจียนและเป็นที่รู้จักโดยทุกคนในสตาร์เลกซิตี้ ฉันไม่ชอบพูดเรื่องไร้สาระในเมื่อทุกคนอยู่ที่นี่แล้วมาเริ่มการทดสอบลงทะเบียนกันเถอะผู้หญิงที่เป็นผู้นำกล่าวอย่างเฉยเมยหลังจากก้าวขึ้นไปบนโพเดียมบนชั้น2ใครก็ตามที่ได้อันดับหนึ่งในการคัดเลือกก้าวไปข้างหน้าเราจะเริ่มต้นกับคุณตอนที่398 10ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแสงดาว คนนี้คือใคร ทำไมเธอถึงปล่อยให้ผู้มาใหม่จากการคัดเลือกเริ่มต้นก่อน จุ๊บงดออกเสียง เธอคือเรดโฟรสผู้บัญชาการคนใหม่ของสตาร์เลกลีเจียน อะไร เธอคือหมัดโวแมนคนนั้นเหรอ อัญญประกาศคู่ พวกเขาไม่ได้บอกว่าหมัดโวแมนมีร่างกายเป็นหมีและเสียงที่สามารถทำให้คนหูหนวกได้ อัศเจรี อัศเจรี จุดจุดจุดในขั้นต้นผู้เข้าร่วมหลายคนในเวทีไม่พอใจกับคำพูดของผู้หญิงที่ยืนอยู่บนโพเดียมชั้นสองอย่างไรก็ตาม ผู้หญิงคนนั้นดูมีอายุพอๆกับพวกเขาอาจจะอายุน้อยกว่าด้วยซ้ำดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเขาจะอารมณ์เสียเมื่อผู้หญิงพูดจาดูถูกพวกเขาในลักษณะเมินเฉย อย่างไรก็ตามหลังจากเรียนรู้จากคนอื่นๆว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้บัญชาการคนใหม่ของสตาร์เลกลีเจียนที่มีข่าวลือพวกเขาก็ตกตะลึงในทันที เรดโฟรสเป็นตำนานที่ถือกำเนิดจากสตาร์เลกซิตี้ในอดีตแม้แต่กลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ก็ยังเชื้อเชิญให้เธอ โดยเสนอตำแหน่งผู้อาวุโสให้เธอ หากเธอตกลงเข้าร่วมกับพวกเขา นี่เป็นเพราะเรดโฟรสเคยเป็นหนึ่งใน10ผู้ยิ่งใหญ่ของสตาร์ไลเรียม แม้ว่าเรดฟรอสจะร่วงหล่นจากความสง่างามอย่างอธิบายไม่ถูกขณะเยี่ยมชมเขตรักษาพันธุ์สัตว์ในโดเมนของพระเจ้า และสูญเสียความแข็งแกร่งส่วนสำคัญไปแม้หลังจากฟื้นคืนชีพ แต่เธอก็ยังคงเป็นปรมาจารย์ความแข็งแกร่งทางจิตใจระดับ3ดาวในโลกแห่งความเป็นจริงหรือกล่าวโดยเจาะจงก็คือเธอเป็นคนที่ก้าวออกมาจากขอบเขตของปรมาจารย์ความแข็งแกร่งทางจิตใจระดับ3ดาวแล้วเธอยังคงเป็นตัวตนที่องค์กรทั่วไปหวาดกลัว อะไร คุณมีความคิดเห็นหรือไม่ เรดโฟรสถามขณะที่เธอกวาดสายตามองผู้คนที่พูดขึ้น มาที่นี่ถ้าคุณมีความคิดเห็นฉันจะหาสถานที่ที่ดีและเงียบสงบให้คุณพูดคุย ไม่ เราไม่มีความคิดเห็น คนที่พูดก่อนหน้านี้รีบปิดปาก บุคลิกอาฆาตพยาบาทของเรดโฟรสเป็นที่รู้จักไปทั่วสตาร์ไลเรียมใครก็ตามที่กล้ารุกรานเรดฟรอสจะไม่มีวันดีรออยู่ข้างหน้าแม้แต่หัวหน้ากิลด์ที่มีพลังอำนาจระดับสูงก็ยังไม่กล้าที่จะรุกรานเรดฟรอสเพราะกลัวปัญหาที่เธออาจก่อให้พวกเขา เรดฟรอส SSI เฟงเริ่มสับสนในขณะที่เขามองไปที่ผู้หญิงบนแท่นแม้ว่าเขาจะจำเรดฟรอสได้ทันทีในฐานะเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการทดสอบคัดเลือกครั้งแรกของเขาใน Goddess Domain Association แต่เขาก็ไม่เคยได้ยินชื่อเรดฟรอสเลยในชีวิตที่แล้ว แต่จากการแสดงออกของทุกคนและการสนทนาส่วนตัวเห็นได้ชัดว่าเรดฟรอสมีชื่อเสียงใน Greater Goddess Domain ยิ่งกว่านั้นเธอเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งทางจิตใจใกล้จะถึงมาตรฐานปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แล้ว คนขี้ขลาดเรดฟรอสพูดขณะที่เธอกลอกตาไปที่หลายคนจากนั้นเธอก็กลับไปโฟกัสที่ฝูงชนและพูดต่อว่าฉันมีอีกเรื่องที่จะประกาศด้วยฉันจะแก้ไขกฎการลงทะเบียนสำหรับปีนี้ฉันกำลังคิดที่จะขจัดความกังวลของคุณออกจากช่องผู้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการที่มีจำนวนจำกัดดังนั้นสำหรับปีนี้พวกคุณทุกคนสามารถเป็นผู้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการได้ตราบเท่าที่คุณผ่านการทดสอบพื้นฐานที่ฉันตั้งไว้ฝูงชนในเวทีเริ่มกระสับกระส่ายอีกครั้งเมื่อพวกเขาได้ยินประกาศของเรดฟรอส อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดสำหรับผู้เข้าร่วมสำรองในการเป็นผู้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการคือจำนวนผู้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการที่มีอยู่อย่างจำกัดดังนั้นการดูแลข้อจำกัดนี้จึงถือเป็นข่าวดีสำหรับพวกเขา ผู้บัญชาการฟรอสเราขอทราบได้ไหมว่าการทดสอบของคุณคืออะไรเมื่อฝูงชนในสนามประลองเสร็จสิ้นการประมวลผลคำพูดของเรดฟรอสผู้เข้าร่วมสำรองหลายคนถามเรดฟรอสอย่างกระตือรือร้นเกี่ยวกับเนื้อหาของการทดสอบขั้นพื้นฐานของเธอ อย่ารีบร้อนนักเรดฟรอสพูดยิ้มเยาะเมื่อเห็นท่าทางกระตือรือร้นของทุกคนจากนั้นเธอชี้ไปที่รองผู้บัญชาการที่เรียงรายอยู่ข้างๆเธอและพูดต่อตราบใดที่คุณสามารถอยู่รอดได้10กระบวนท่าจากหนึ่งในนั้นคุณจะผ่านการทดสอบขั้นพื้นฐานหากคุณสามารถอยู่รอดได้20กระบวนท่าคุณจะได้เข้าร่วมกลุ่มการต่อสู้ของเอสอย่างไรก็ตามหากคุณไม่สามารถอยู่รอดได้แม้แต่3กระบวนท่าจากรองผู้บัญชาการคนหนึ่งของฉันกลับมาลองอีกครั้งในปีหน้าทันทีที่เรดฟรอสพูดจบไม่ว่าจะเป็นผู้เข้าร่วมที่รวมตัวกันกลางลานประลองหรือรองผู้บัญชาการที่ยืนอยู่ข้างๆเรดฟรอสพวกเขาทั้งหมดตกตะลึง ได้รับการตรวจสอบแล้ว นี่เป็นข้อกำหนดที่สูงเกินไปหรือไม่ ผู้บัญชาการ มาร์กเลนเบลตถามอย่างกระวนกระวาย บางคนที่นี่เป็นผู้มาใหม่ที่ไม่เคยแม้แต่จะเข้าร่วมในสงครามจำลองยิ่งกว่านั้น ใครก็ตามที่สามารถอยู่รอดได้10กระบวนท่าต่อเรา จะอยู่ในระดับกัปตันในกองทัพแล้วผู้มาใหม่เหล่านี้ไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้แม้แต่3กระบวนท่าต่อเรา นับประสาอะไรกับ10สงครามจำลองอาจคล้ายกับการดวลที่เกิดขึ้นใน Goddess Domain แต่ผู้เล่นจำเป็นต้องสร้างอาวุธและอุปกรณ์ของตนเองให้เป็นจริงในสงครามจำลอง และการทำเช่นนั้นจะสร้างความเครียดให้กับจิตใจอย่างมากแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญในชั้นที่ 4 ที่มีประสบการณ์ในสงครามจำลองก็ยังประสบปัญหาในการใช้เทคนิคการต่อสู้ขั้นพื้นฐานหลังจากสร้างอาวุธและอุปกรณ์ให้เป็นรูปเป็นร่าง ไม่ต้องพูดถึงผู้มาใหม่อีกหลายคน ไม่ฉันคิดว่าความคิดของผู้การฟรอสนั้นดี บราเดอร์มาร์เกลสชายหนุ่มท่าทางสง่างามพูดแทรกขึ้น ผู้บัญชาการคนก่อนผ่อนปรนกับผู้มาใหม่มากเกินไปหากสตาร์เลกซิตี้ปรารถนาที่จะแข็งแกร่งขึ้นก็ต้องการนักสู้ที่แข็งแกร่งกว่าเพื่อเป็นตัวแทนในการสู้รบในเมือง หากเป็นกรณีนี้จำนวนผู้ที่จะผ่านไปนั้นไม่เพียงพอที่จะจัดตั้งกลุ่มต่อสู้เต็มรูปแบบ รองผู้บัญชาการกิลิน มาร์กเลสเบลตกล่าวในขณะที่เขากลอกตาไปที่เชนกิลินเขาตระหนักดีว่าเชนกิลินกำลังมองหาเป้าหมายที่เอสไอเฟงและเขาไม่สงสัยเลยว่าเชนกิลินจะปล่อยให้โอกาสที่สมบูรณ์แบบนี้หลุดลอยไปถ้าฉีเฟิงถูกขัดขวางไม่ให้ผ่านแม้แต่การทดสอบขั้นพื้นฐานเฉินฉีหลินก็จะมีข้อแก้ตัวที่ดีที่จะกีดกันฉีเฟิงในกองทหาร เอาละเริ่มกันเลย เรดโฟรสกล่าวด้วยความรำคาญจากการทะเลาะกันของมาร์กเลสเบลตและเชนกิลินจากนั้นเธอก็กวาดสายตามองไปยังรองผู้บัญชาการของเธอและถามว่าคนไหนในพวกคุณที่จะไปก่อน ในเมื่อผมสนับสนุนการตัดสินใจของผู้บัญชาการให้ผมเป็นผู้ตรวจสอบคนแรกเฉินกิเลนพูดโดยอาสาเอง ผู้บัญชาการมาร์กเลสเบลตอดไม่ได้ที่จะหันไปหาเรดโฟรสเขาปฏิเสธที่จะเชื่อว่าเรดโฟรสไม่รู้ถึงเป้าหมายของเชนกิลิน อย่างไรก็ตามเรดโฟรสไม่ตอบสนองต่อการจ้องมองของมาร์กเลสเบลตเธอกลับหรี่ตามองเฉินฉีหลินและยิ้มจางๆแล้วพูดว่าดี คุณจะเป็นผู้ตรวจสอบคนแรก ขอบคุณมากผู้บัญชาการ ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ฉันจะแจ้งให้ผู้มาใหม่เหล่านี้ทราบถึงเจตนาที่ดีของคุณ เฉินฉีหลินพูดพร้อมยิ้มหลังจากพูดเช่นนั้นเฉินฉีหลินก็กระโดดลงมาจากชั้น2ของเวทีแม้ว่ามันจะเป็นการกระโดด7 เมตร ไม่เพียงแต่เขาร่อนลงอย่างมั่นคงแล้ว เขายังไม่ส่งเสียงใดๆเมื่อร่อนลงนอกจากนี้เขาเริ่มเดินทันทีที่เขาลงจอดโดยไม่จำเป็นต้องหยุดเพื่อให้ตัวเองทรงตัวเลยการควบคุมที่เขามีเหนือร่างกายของเขาได้มาถึงระดับที่ไร้มนุษยธรรมแล้ว ตอนที่ 399 ดาบฟันวิญญาณ จุดจุดจุดหมายเหตุ TL 1 เปลี่ยนผู้มาใหม่ ขีดมากกว่า มือใหม่สำหรับบทที่ 397 และ 398 อัศเจรี อัศเจรี จุดจุดจุดผู้เข้าร่วมสำรองในเวทีตกใจเมื่อเห็นเชนกิลินกระโดดลงมาจากชั้น2อะไร เราจะเริ่มต้นด้วยรองผู้บัญชาการกิลิน ถ้ารองแม่ทัพฉีหลินเป็นผู้ตรวจสอบคนแรก ใครจะกล้าทำการทดสอบ ฉันได้ยินมาว่าเจ้าเมืองได้มอบชุดเกราะของ Demon God ระดับรองผู้บัญชาการกิลินให้กับการต่อสู้ในเมืองที่กำลังจะมาถึงถ้าเขามีชุดเกราะของ Demon God นี้การรอดจากเขาแม้แต่ครั้งเดียวคงเป็นไปไม่ได้ นับประสาอะไรกับ10มือวางอันดับต้นๆของมือใหม่นั้นโชคไม่ดีด้วยสิ่งนี้ เขาจะเป็นตัวสำรองตลอดทั้งปี เมื่อทุกคนเห็นเชนกิลินก้าวขึ้นไปบนวงแหวนจำลองและสวมอุปกรณ์จำลอง พวกเขาอดไม่ได้ที่จะเห็นใจฉีเฟิง เชนกิลินเป็นอัจฉริยะที่รู้จักกันดีในสตาร์เลกซิตี้ในแง่ของมาตรฐานการรบเขาเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งสำหรับอันดับหนึ่งในบรรดารองผู้บัญชาการหลายคนของสตาร์เลกลีเจียนหลังจากรวมชิ้นส่วนอุปกรณ์ในตำนานที่เชนกิลินได้รับจากซิตี้ลอร์ดแล้วแม้แต่อดีตผู้บัญชาการกองทหารก็อาจไม่เหมาะกับเขาในสงครามจำลอง ในความเป็นจริงถ้าไม่ใช่เพราะการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของเรดโรสเฉินกิเลนน่าจะเป็นผู้สมัครที่มีโอกาสมากที่สุดที่จะรับตำแหน่งต่อจากอดีตผู้บัญชาการของสตาร์เลกลีเจียน ดังนั้นการให้คนอย่างเฉินฉีหลินเล่นบทผู้ตรวจสอบจึงเป็นเรื่องเหลวไหลเมื่อเทียบกับการท้าทายรองผู้บัญชาการคนอื่นๆใครก็ตามที่เข้ารับการทดสอบขั้นพื้นฐานจากเชนกิลินจะต้องเผชิญกับความยากลำบากมากขึ้น จุดจุดจุดฮ่าฮ่าฮ่าสวรรค์เข้าข้างฉัน มาดูกันว่าพี่ใหญ่จะดูแลคุณยังไง อารมณ์ของเชนกีเชียนสดใสขึ้นอย่างมากเมื่อเขาเห็นเอสไอเฟงเดินเข้าไปในวงแหวนจำลองเดียวกันกับพี่ชายของเขาแม้ว่าพี่ชายของเขาจะสัญญากับเขาก่อนหน้านี้ว่าเขาจะดูแลฉีเฟิงแต่เขาก็ล้มเลิกความคิดนี้ไม่มากก็น้อยหลังจากที่ฉีเฟิงได้อันดับหนึ่งในการคัดเลือกในขณะที่พี่ชายของเขาอาจเป็นรองผู้บัญชาการของสตาร์เล็กลีเจียนเขายังไม่สามารถสร้างปัญหามากเกินไปสำหรับมือใหม่ที่มีความสามารถเช่นนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้บัญชาการเรดโฟรสและซิตี้ลอร์ดให้ความสนใจกับเอสไอเฟงอย่างมากที่สุดพี่ชายของเขาสามารถสร้างปัญหาให้กับฉีเฟิงในระหว่างการต่อสู้ในเมืองหรือทำให้ฉีเฟิงอยู่ในตำแหน่งสมาชิกทดแทนในกลุ่มต่อสู้เอส อย่างไรก็ตามทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตามข้อตกลงของเรดโฟรสตอนนี้เอสไอเฟงไม่ควรแม้แต่จะพิจารณาเข้าร่วมกลุ่มต่อสู้ธรรมดานับประสาอะไรกับกลุ่มต่อสู้เอส จุดจุดจุดช่างน่าสงสารเสียนี่กระไรเทาสั้นสกาถอนหายใจขณะที่เธอมองเข้าไปในวงแหวนจำลองแผนการของฉันที่จะเอาชนะเขาในระหว่างการต่อสู้ในเมืองจะไม่สามารถทำได้อีกต่อไปเทาสั้นสกาตระหนักถึงความขัดแย้งรอบๆเชนกิลินและเอสไอเฟงไม่มีทางที่เชนกิลินจะปล่อยโอกาสนี้เพื่อแก้แค้นน้องชายของเขาดังนั้นแน่นอนว่าเขาจะใช้ความแข็งแกร่ง 100% เพื่อจัดการกับฉีเฟิง ผู้เล่นอาจถูกจำกัดให้อยู่ในระดับและระดับเดียวกันในสงครามจำลองแต่พวกเขาต้องใช้ความแข็งแกร่งทางจิตใจเพื่อสร้างอาวุธและอุปกรณ์ของตนเองให้เป็นจริงกล่าวอีกนัยหนึ่งยิ่งผู้เล่นมีความแข็งแกร่งทางจิตใจมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เปรียบในตำแหน่งที่พวกเขาอยู่มากขึ้นเท่านั้น ไม่ต้องพูดถึงเชนกิลินอยู่ที่ Beyond Domain Realm แล้วในแง่ของมาตรฐานการต่อสู้เขาใกล้เคียงกับผู้เชี่ยวชาญหลอกชั้นที่ 5 มากในสถานการณ์ที่เขามีข้อได้เปรียบในด้านอุปกรณ์มาตรฐานโอกาสที่ผู้เชี่ยวชาญที่มีบรรดาศักดิ์จะรอดชีวิตจากเขานั้นเป็นศูนย์ ไม่มีอะไรต้องรู้สึกสงสารเดดโอเมนกล่าวอย่างดูถูกเหยียดหยามเขาจะไม่อยู่ในสถานการณ์เช่นนี้หากเขาไม่ได้ยั่วยุเชนกิเชียนในวันนั้นเขาโง่เขลาที่คิดว่าเขาสามารถสู้กับบริษัทเก่าแก่เพียงเพราะเขามีแบล็กเฟลมหนุนหลังอยู่บริษัทต่างๆมีอัจฉริยะนับไม่ถ้วนภายใต้พวกเขาแม้ว่าวันนี้เชนกิลินจะไม่จัดการกับเขาแต่ก็ยังมีอัจฉริยะคนอื่นๆจากองค์กรอื่นๆที่จะทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมานเทาสั้นสกาพยักหน้าเห็นด้วยในเวลาเดียวกันเธอได้เฉลิมฉลองความจริงที่ว่าเธอได้เข้าร่วมกลุ่มบริษัทไพมนมิฉะนั้น เธอคงไม่สามารถปฏิเสธความก้าวหน้าของนายน้อยอย่างเชนกิเชียนได้เกรงว่าเธอต้องการจะรุกรานพวกเขา จุดจุดจุดในตอนนี้เชนกิเชียนและเทาสั้นสกาไม่ใช่คนเดียวที่ให้ความสนใจเอสไอเฟงอย่างใกล้ชิดผู้เชี่ยวชาญหลายคนที่เข้าสู่ Greater World กับเอสไอเฟงได้ตรวจสอบเชนกิลินและเอสไอเฟงในทำนองเดียวกัน ด้านหนึ่งของวงแหวนจำลองเชนกิลินสวมชุดเกราะหนักและสะพายดาบใหญ่สีเทาเงินไว้ด้านหลังเฉินชีลินยังมีร่างกายสูง 5 เมตรซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ชัดเจนว่าเขามีเผ่าพันธุ์ที่ไม่ธรรมดาในโดเมนของพระเจ้า ในอีกด้านหนึ่งฉีเฟิงสวมชุดเกราะแสงสีดำสนิทและกวัดแกว่งดาบยาวที่เหมือนถ่านเมื่อมองแอร์วอบอแรกเอสไอเฟงดูเหมือนนักเดินทางที่ยากจนแม้ว่าเขาจะมีร่างกายที่สูงเกือบ2 เมตรแต่เขาก็ดูไม่ต่างจากทารกเมื่อเทียบกับโครงร่างที่สูง 5 เมตรของเฉินฉีหลิน หยกม่วงฉันได้ยินมาว่าคุณได้คุยกับรองผู้บัญชาการฟิวบลัดเกี่ยวกับการเชิญหัวหน้ากิลเอสไอมาทำภารกิจในเมืองด้วยกันแต่ฉันไม่คิดว่าเขาจะมีคุณสมบัติสำหรับภารกิจเหล่านั้นในตอนนี้อลิสแม่มดแห่งทิศตะวันตกเธอพูดขณะที่เธอมองไปที่ผู้หญิงในชุดกีฬาที่ยืนอยู่ข้างๆเธอ ผู้เล่นระดับ 6 นั้นหายากแม้แต่ในโดเมนของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่าดังนั้นแตกต่างจากผู้เข้าร่วมระดับ 4 และระดับ 5 ผู้เข้าร่วมระดับ 6 มีค่ามากกว่ามากจากกองทหารเมืองต่างๆตามหลักฐานไม่นานหลังจากที่พวกเขามาถึงสตาร์เลกซิตี้รองผู้บัญชาการระดับ 6 ของสตาร์เลกลีเจียนได้พยายามเกณฑ์พวกเขาเข้าสู่กลุ่มการรบเอสของตนแล้วนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงไม่เคยสนใจว่าฉีเฟิงจะได้ที่หนึ่งในการเลือก เมื่อมองไปที่สาวผมบลอนด์ที่มีรูปร่างเหมือนตุ๊กตาที่ยืนอยู่ข้างๆเธอหยกสีม่วงก็พูดอย่างกระวนกระวายใจว่ารองผู้บัญชาการกิลินอาจมีพลังพิเศษแต่เอสไอเฟงก็ไม่ใช่คนขี้ขลาดเช่นกันเขาไม่น่าจะมีปัญหาในการอยู่รอด10กระบวนท่า10กระบวนท่าหลังจากมองไปที่ร่างกายสูง5เมตรของเชนกิลินแล้วอลิสก็ส่ายหัวและพูดว่าดูที่เชนกิลินเขาไม่สนใจที่จะซ่อนอุปกรณ์ระดับตำนานของเขาด้วยซ้ำผู้สอนระดับ3อย่างฉีเฟิงจะโชคดีถ้าเขาสามารถอยู่รอดได้แม้เพียงกระบวนท่าเดียวได้รับการตรวจสอบแล้วในขณะที่เชนกิลินอาจถูกระงับระดับของเขาเป็นระดับ4เพื่อให้ตรงกับ SHI เฟงมาตรฐานอุปกรณ์ของเขานั้นเหนือกว่าของ SHI เฟงอย่างมากเชนกิลินไม่เพียงแต่สวมชุดอุปกรณ์ในตำนานที่แยกส่วนเท่านั้นแต่เขายังมีชุดเกราะของ Demon God ระดับตำนานอีกด้วยด้วยมาตรฐานอุปกรณ์ดังกล่าวเขาสามารถต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญระดับ5ได้นับประสาอะไรกับมือใหม่ระดับ4 จุดในวงแหวนจำลองฉีเฟิงคุณอาจได้รับรางวัลที่1ในการคัดเลือกแต่ฉันจะแสดงให้ทุกคนที่นี่เห็นในวันนี้ว่าอัจฉริยะไม่มีอะไรมากไปกว่าอัจฉริยะอย่าอวดดีเกินไปก่อนที่คุณจะกลายเป็นผู้มีอำนาจที่แท้จริงเชนกิลินกล่าวในขณะที่เขามองไปที่สอดแมนที่ไม่เด่นต่อหน้าเขาไม่ต้องกังวลฉันจะไม่ทำให้อะไรคุณลำบากฉันจะสลบคุณในกระบวนท่าเดียวหลังจากพูดเช่นนั้นเชนกิลินก็คว้าดาบใหญ่ที่ด้านหลังของเขาและพุ่งไปที่เอสไอเฟงจากนั้นเมื่อเขาอยู่ในระยะโจมตีเขาก็ใช้เทคนิคการต่อสู้เฮอริเคนสแลชส่งแสงดาบกว่า50ดวงบินไปที่เอสไอเฟงความเร็วในการโจมตีของเชนกิลินนั้นท่วมท้นมากจนเป็นไปไม่ได้ที่ผู้เล่นระดับ4โดยเฉลี่ยจะตอบสนองต่อการโจมตีของเขา1กระบวนท่าหลังจากมองไปที่แสงดาบที่เข้ามาเอสไอเฟงก็เหวี่ยงดาบยาวฐานที่อยู่ในมือของเขาวินาทีต่อมาแสงสีดำสว่างวาบขึ้นในวงแหวนซึ่งตามด้วยเสียงโลหะดังขึ้นจากนั้นจะเห็นร่างหนึ่งสะดุดขอบสังเวียนและหยุดทันเวลาเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตัดสิทธิ์ในทันทีในขณะเดียวกันร่างนี้ไม่ใช่ของใครอื่นนอกจากเชนกิลินที่สูง5เมตรในเวลานี้การแสดงออกอย่างมั่นใจของเชนกิลินไม่ปรากฏให้เห็นการแทนที่มันเป็นความสับสนรองผู้บัญชาการที่รักคุณไม่คิดว่าตัวเองสูงส่งเกินไปเหรอ?